สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Why Channel Channel ที่เต็มไปด้วยคำถามว่าทำไม ทำไม แล้วก็ทำไม ซึ่งเรามีคำตอบให้นะครับ สำหรับคำถามวันนี้ก็คือทำไมต้องสนใจอาการเดินแล้วปวดขา เพราะว่าจริงๆการเดินแล้วปวดขาบางทีก็อาจจะแบบปวดตรงข้อสะโพกอ่ะเราก็รู้ว่าอ่ะข้อสะโพก ปวดตรงข้อเข่าเราก็รู้ว่า มันปวดที่ข้อเข่าอาจจะเป็นข้อเข่าเสื่อม หรือปวดที่เอ็นร้อยหวายแล้วก็รู้ว่าเออเราเดินมากจนเป็นเอ็นร้อยหวายอักเสบ แต่มันจะมีอาการปวดบางอันที่มันมีความสำคัญนะครับ ปวดตรงน่อง บางทีปวดน่องเนี่ยเรานึกว่าอ่ามันเป็นเดินไปมาก น่องกล้ามเนื้อน่องมันก็อักเสบ แต่มันอาจจะไม่ใช่นะครับ ลองเอาลองดูตรงนี้นะครับ อาการบางอาการที่แสดงขึ้นหลังจากที่เราเดินแล้วปวดขาเนี่ย มันอาจจะเกิดจากภาวะ เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงขาตีบ เส้นเลือดแดงที่ไปเลี้ยงขามันตีบ เลือดมันไปไม่พอนะครับ เมื่อไม่พอมันก็จะทำให้เกิดอาการขึ้น ทีนี้อาการเราจะสังเกตได้อย่างไรนะครับ อาการก็คือว่าเมื่อเราเดินไปถึงจุดหนึ่ง จะเป็น สามสิบเมตร สี่สิบเมตรก็ได้ พอเดินไปถึงจุดหนึ่งปั๊บ มันจะปวดรุนแรงที่น่อง ปวดจนไม่อยากจะเดินต่อ แล้วเราก็พัก จะยืนพักจะนั่งพัก หยุดการเดินตรงนั้น อาการปวดมันก็จะดีขึ้น บางทีก็หายไปแบบสนิทเลย แล้วพอเราออกเดินต่อ ไปที่ระยะประมาณนั้น อาจจะสั้นกว่านั้นนิดหน่อย ก็จะเริ่มปวดอีก พอปวดอีกพัก มันก็หายไป มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็น มันบ่งบอกถึงว่า ขณะที่เราเดินไปถึงจุดหนึ่งเนี่ย กล้ามเนื้อมันต้องใช้พลังงาน ต้องใช้เลือดไปเลี้ยง แต่เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงขามันเกิดตีบเลือดมันไปไม่พอ มันก็เดินต่อไปไม่ไหว มันก็จะเกิดอาการปวด เพราะว่าเลือดมันไปเลี้ยงไม่พอ เพราะเราหยุดพัก เลือดมันเริ่มมาเลี้ยงเพียงพอ เพราะเราไม่ได้มีการเคลื่อนไหว ไม่ได้ใช้พลังงานอะไร มันก็หาย พอเดินอีก มันก็เป็นอีก อาการอันนี้มันไม่ใช่อาการปวดน่องธรรมดานะครับ ไม่ใช่ปวดจากกล้ามเนื้ออักเสบหรืออะไร เพราะฉะนั้นเนี่ย เราอาจจะต้องไปพบแพทย์เพื่อให้แพทย์วินิจฉัย โดยเฉพาะคนที่มีโรคความดันโลหิตสูงอยู่แล้ว มีโรคเบาหวานอยู่แล้ว มีโรคไขมันในเลือดสูงอยู่แล้ว หรือเป็นผู้ที่สูบบุหรี่เยอะๆเนี่ย มี มีความเสี่ยงในการจะเกิดภาวะแบบนี้ได้บ่อยขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นให้สังเกตอาการด้วยว่าเวลาเราเดินและปวดขาเนี่ยเป็นแบบที่เล่าให้ฟังหรือเปล่า ถ้าเป็นเนี่ย ควรจะไปพบแพทย์นะครับ ครับวันนี้ก็จบการตอบคำถามแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม Whychannel ของเรา และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ พกปืนออกนอกบ้าน กลับไปสังหารคู่อริ ขาดสติ ความแค้นเหลือล้นยากจะควบคุม ระหว่างทาง เห็นแม่อุ้มลูก เห็นยายจูงหลาน เห็นพ่อ หยอกล้อกับลูก เห็นคนตักบาตร เห็นพระให้พร สติกลับคืนมา ไม่อยากฆ่าใคร ให้เป็นบาปติดตัว ไม่อยากอยู่ในคุก อยากอยู่กับครอบครัว ไม่อยากถูกกักขัง อยากไปทุกที่ที่อยากไป ความคิดเลยเปลี่ยนใหม่ เลิกจองเวรเข็นฆ่า กลับบ้านวางปืน